สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องลุงเสือภาษาชาแนลนะคะ มากินข้าวน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ FC นะคะนี่ค่ะ ก็มีบ่าวนุนะคะ
โอ้บ่าวอาร์ตมาแล้วค่ะ
บิ๊กนะคะ แล้วก็
บ่าวอาร์ตครับ
<laughs> เอาบ่าวอยู่บ่
ต้องเป็นบ่าว
บ่าวแล้วอันนี้ก็บ่าวอาร์ตเหมือนกัน
เป็นบาวแล้ว
จ่าอาร์ตนะคะ แล้วก็
ตอนแรกเป็นจ่ากันหมด
น้องปาล์มนะคะ
สวัสดีค่ะอ่ะกล้องเจอกล้องแล้วจ้าสวัสดี
จ้า จ้า มากินข้าวด้วยกันนะคะ นี่เมนูของเรานะคะ ทอดไข่ใส่ชะอมนะคะ แล้วก็
ใส่กระทะ
ต้มหอยนะคะ แกงหน่อไม้นี่หน้าตาเป็นตาแซบขนาดเด้อค่ะ
ทอดไข่ใส่กระทะ
แกงหน่อไม้ภาษานะคะ แล้วก็ทอดปลาแห้งปลาสลิด อันนี้ส้มผัก อันนี้ทอดหมูน้องปาล์มนะคะ
ผมมักเสียน
นี่
แซ่บบ่บ่าวเท้า
แซบ
ไม่รอแล้วกินแล้ว
นี
แซบ่แซบ
บ่าวเท้ามาเองบ่าวเท้ามาเอง
หิวหิวหิว <laughs> จ่าอาร์ตบอกไม่รอแล้วนะคะ
จอก
หิว
ท้องร้องแล้วจอกจอกค่ะ
ถึงว่า
แล้วอย่าลืมฝากติดตามไลน์คุณรัชนีให้ด้วยนะคะ
เดี๋ยวเป็นกระเพาะ
แล้วก็บอกว่ามาจากช่องแอนชาแนล ก็รายได้ของ
แซบบ่บิ๊กแซบบ่
น้องแอนก็
ยังไม่ทันได้ชิมอยู่เมื่อกี้
บ่
เจใส่บาตรตอนเช้า แล้วก็เก็บค่าเทอมไว้ให้กับลูกเรียนหนังสือนะคะฝากด้วยนะคะ
แซ่บอยู่แล้ว
แล้วก็อย่าลืมมา ลุงคุยแซ่บไมมั่งมีคุยอ้อมด้วยนะคะ
ปลาสลิด
ปลาสลิดปลาแตนเอามาเมื่อคืน เป็นอะไรแซบบ่แกงหน่อไม้
ขอบคุณค่ะ
อ่า
โอ้แซบแซบจนปากว่าออกเลย
ครับ ปลาสลิดไข่
ตายแล้ว
แต่ไข่มัน
ดีน้องแอนอัดคลิป
จาก
เฮียแล้ว
เดี๋ยวน้องแอนจะทำความสะอาด
จองไว้เฮียแล้ว เดี๋ยวเอาขากล้องมาตั้งไว้ก่อน เห็นแล้วแนวกินก็ได้
เดี๋ยวให้เห็นเอียงพอนะคะ
สุดยอดเลยแกงหน่อไม้ ข้าวเจ้าก็มีนะคะ วันนี้ป้าซาหุงข้าวเจ้าด้วยนะคะ ป้าแตนยังคุยธุระอยู่ยังไม่มากินนะคะ ป้าแตนคุยธุระอยู่ ยังไม่ได้กินนะคะ แต่ก็แบ่งไว้แล้วนะคะ ภาษาตักแบ่งไว้แล้ว
อ้าว
แบบ
ตกแล้ว
ฝนก็ตกแล้วนะคะ วันนี้ฝนตกแต่เช้าแล้วนะคะ
ตกแล้วตก
นี่นะคะ บรรยากาศนะคะ กินข้าวนะคะ
จากคน
บรรยากาศเป็นตะนอนเบิ่ง
มาเด้อมาเด้อ FC มากินข้าวนำกันเด้อ
นอนเย็นๆเลยฝนตก
ร่ม
ซื้อไปตากฝนหรอก
ว่าแล้วแต่ตักกินแต่มันอื้อเห็นบ่ว่าใส่มาอื้อหลาย มันแซ่บเด้อ
จ้ะเดี๋ยวพี่แอนไปทำกับข้าวตี
มันหวาน
จากคนแล้วพวกเจ้า
ตักอื้อตักอื้อ
พอดีตอนเช้าไม่ค่อยหิวแม่กินเลยเนาะเด็กๆกินเลยจ้ะ
นี่แกงอ้อนมาแกงหน่อไม้มาเลย
เดี๋ยวหนูเอาหน่อไม้ไป
หน่อไม้ หน่อไม้มาเอาแม่
จ้าแม่เดี๋ยวล้างห้องน้ำไปก่อนแป๊บนึง
หน่อไม้อัด หากินกันมาอืดบอก มันหวานหอม โอ้ยบ่มีน้ำเลยวันนี้
มาแล้ว
เอ้า
มา
มา
โทษโทษโทษได้กิน
เอา
มา
ของ
ป้า
แซ่บแซ่บเนี่ยของแซ่บ
พากันเอิญ
คอยว่าเพิ่นคุยธุระอยู่
มาคุยธุระ
มามาแกงเอาใหม่ฮ้อนๆ
เพราะว่าเฮ็ดธุรกิจอยู่เนาะคุยธุรกิจอยู่เลย
อืมทำร้านอยู่มามามา
เดียว
นักธุรกิจไหนติ
นักธุรกิจใหญ่
ของฝากจากเมืองไกลเด้อเมืองอุบลมาเด้อ
มาเด้อมาเด้อ
เดี๋ยว
หน่อไม้เมืองอุบลที่แซ่บไหม
แกงหน่อไม้
หน่อไม้อันกกอกบ้อน
แซ่บหันแล้ว
เอาไหม
อันนี้ของไกล
เดี๋ยวตักอีกเดี๋ยวตักอีกแมน
เอ้าฝนตกบ่นี่ ออกมาข้างนอกฝนตก
เอาเถอะเพิ่นไปซื้อปากกามาแล้วตัวนี้
ตามป้าก็ ป้าแตนไป
โทรศัพท์ผู้ใดนะ
ฮะ
โทรศัพท์พี่เน่ง
ห่วยมันใครกระถือมาแล้ว
เอาซ่อนให้ป้า
ซื้อมาอีกแล้ว
ไปเอาซ่อน
ซื้อมาอีกแล้ว
แต่พี่ปัญหา
เนี่ย
อ้าว
ว่าน่ะซื้อมาอีกแล้วคุณน่ะ
อืม
เพิ่นสิว่าได้เนาะโอ้
อืม
เดี๋ยวนี้ละ
อื ม
บ่
ยังบ่ายคนละแกงบ่
บ่
ยังตามบ่ถึงบ่
นี่นะคะป้าแตนก็มากินข้าวด้วยกันแล้วนะคะ
ไม่ใช่แบบเออ
นั่งสวยนั่งสวย
ตามสถานการณ์
หนาไปเต็มๆเลย
นี่เขาเจ้าพร้อมบ่ยัง
หมออย่างดีเอากับแม่
ข้าวข้าวเหนียว
แกงใส่ปลาคาอยู่บ่นี่
อืม
ทั้งผักขาทั้งผักหวาน
มีเบิดตัว
ทั้งเห็ด
เพราะวานมันก็เปื่อยแล้ว เพราะวานตัวนี้บ่ได้ เก็บบ่ทัว
อืมบ่ได้เก็บ
ถ้าเก็บมันจะโป่งดีแค่ต้นนี้
โอ้ยวางมันแตกเต็ม
อืม
มันหักสูง
นุ่มลงมาที่แรกกินมันหัก ดวงตัวทางกลางมันแบบที่มันหักมันโป่งขึ้นมามันดิ้งดิ้งขึ้นเลยแบบ
อืม
นะคะ
ไม่ได้ยินเสียงผีเนี่ย
พ่อสั่งไข่สองแผงสองแผงก็เอา
โอ้ <laughs> นี่อยู่บ่น้อ
ภาษาสั่งไข่
เออป้ากินข้าวก่อนเด้อบอกเพิ่นเด้อ
พ่อ
อีหยังบานี่อีหยังบานี่
ปิดปิดเอาบ่แม่นกดเอาหันไหมป้า
ฮะ เรื่องไหน ฟังว่าจะเป็น
ดูไหม
อันนี้บ่
เอ้ยเพิ่นรุ่นจิ้มเลยตัวนี้
บื อ
ทันสมัยแต่ว่า
ไม่ต้องใช้มือ
ทันสมัยเด้อ
ซัมซุงบ่นะ
คือทันสมัยแท้
ซัมซุง เก็บก่อนในสออย่างคนอยากได้เว้ย
ยานคนรักบ่
แนมแล้วแนมอีกเว้ย
ยานคนรักอยู่บ่
เรามาจิ้มของเราไม่รู้มันจะดีหรือเปล่าเนี่ย
แนมแล้วแนมอีกเลยเว้ย
พอคือเสืออะไรอยู่ปะ
อะ
พอคือเสือ
เสือนั่งสิคิดเงินอยู่เด้อ
เอาพรีเซนเตอร์ได้เนี่ยครับ
มันจะว่าขอคือเสือนะ
นายแบบได้ดิติ
พรีเซนเตอร์เนี่ย ได้อะไรตัวหนึ่งน่ะเขาสั่งมาแล้วนังเบาลายให้อยู่ เขาสั่งมาแล้ว
นี่สองตัว
เขาเจ้าส่งกันน่ะมาแล้ว
นี่สองตัวหามครบ
แต่ว่าเสือลายนั่นได้
ขายดีเลยเด้อ
บ่แม่นรุ่นนี่ได้
นั่น
เมื่อวาน
ลายเหลืองขมิ้น
น่าละ
เมื่อวานขายดี
เอามาสั่ง
คอปกอ่ะได้หลาย
บ่ได้บอกเนาะว่าแบบใดแบบใด
เอาครอบปก
อายข่อย
หามาทำได้เลย
หา13ออเดอร์เหมือนเดิมเมื่อวาน
มีที่แม่เฮ็ดให้ล่ะ
โอ้ยปากอะไรสดตรงเสาปากอะไร
เมื่อวานนี่53ออเดอร์ของข่อย3ออเดอร์
เดี๋ยวจดเป็นภาษาจดเป็นน้ำเด้ออันเขาส่งไปจะกล่องที่สมุดอยู่
เขียนแล้วเด้เขียนไว้อยู่
สมุดเขียวอะนะ
บอกเขียนไว้ในอันสมุดที่จังไงอันที่นั้นมาจะให้เขาเขียนลง
สมุดเขียวเขียนไว้เลยว่าเขาถึงหัวเขาบินมันมาไปเช็คเบงวันครบตามนะบอ
เพราะว่าบักอันคนใหม่ได้มาว่าบักอันนี้มาเออมามันก็มานับมาเช็คอีกเด้มันจะเอาขึ้นรถบักอันนี้
คนใหม่บอก
ข่อยเต็มๆเลยเนาะ
เออมันเฮ็ดเวียกดีเลย
หน้าข่อยเต็ม
นับแล้วก็นับอีกจังเอาขึ้นรถ
หันหลังเบิ่งในอยหั่น
เป็นข้างหลังเอาพ่อแล้ว
หันเด้อไว้ให้เด็กน้อย
อืม
สดแต่น้ำได้เลยเนี่ย
เอา เอาใจเงินมาแน่ เอาแน่ฟ้าซื้อข้างใน
น้ำก็บ่มีตักน้ำสีของน้ำ
เอา
ตัวข้าวกระเจียวแดงกระป่นปลา
ปะไพบอกกินแต่น้ำไว้น้ำมันหน่อย
ถ้าได้เก็บครับดอกกระเจียววะ
ในตู้เย็นนี่พวกมันโหลดจักเทือเนี่ย
กระเจียวขาวบ่แซ่บ
แม่น
กระเจียวขาวตัวมันแสบ
บ่แซ่บบ่มักกิน
มันไปนี่กระเจียวแดงเข้าไปแน่มาเลย
บ่ข่อยไปเอาเองข่อย
เริ่มแถวๆเนี่ย
ข่อยละมักกิน
บ้านน้องคุณสีบอก
มันกุ้งสี
นี่แหละ นู่นนี่เนี่ย
โอ้หลายได้อยู่กุสุมาน
กระเจียวอ่ะ ย่างขึ้นไปหลังนี่แมนเลยเนี่ยมันเป็นหลังนี่เป็นตีนผู้เนี่ย
ว่ามองปลา
กระเจียวมัน
ไปล่างเหยียบไรอยู่นี่ไป
หญ้าเทกนะ
บรรยากาศกินข้าวกันนะคะ
ปลาหญ้าเทกเป็นบ่
ที่หลังสวนยาง
ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ
รถกระเจียวอ่ะ
มันออก
มันจะอยู่สูง
ฝาก
แล้วโอ้
เนี่ย
กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องลุงเสือภาษาชาแนลด้วยนะคะ
ฝนลิ้นแล้วเป็นได้ออกเลยเนาะ ในเดี๋ยวส่วนในสิไปย่างรออยู่
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ
แล้วกระเจียวอยู่สูง
เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
สูงก็มีอยู่
สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
มาลวกกินกับป่นแซ่บ
ไม่ได้ตัวไปจะเสือ
ไป
แกะกาวหรอกเนี่ย